สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปริ ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ประนมมือขึ้นโดยพร้อมเพรียงกัน
ลังสุปปตังสุทินามโนธรรมปณิทิเตปทังกินาปทังกินานิกัตวานรพันธเท ปทา ชามิตุติตติยมปิพุทธังสรณังกาจา มิสัมพุทธันจะ ตะเลนันนมาจะปัญญาสันตจะตเวสติมามิหันนมกาลานุภาเวมามิสิรสะอาหังเตสังชนะตัตเตนายยังพุทธังวรธาหังตันเตจะสังเตจะเทวะสัพพะตลายาจะวิตมธรรมสสวะคตาเส
สองหนึ่ง
ยันโต โพธิยาโมเล ยานังสันติวัตโน
กรชาวไทย ที่ได้มาประชุมพร้อมกันณที่แห่งนี้ ล้วนมีความปลื้มปิติยินดีเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี
ว่าราชการจังหวัดนครนายก พร้อมด้วยท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครนายก ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก จงเป็นมิ่งเป็นฝันแล้วก็เป็นกำลังใจ แล้วก็เป็นหลักชัย นำ
ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครนายกหัวหน้าส่วนราชการ และท่านผู้มีเกียรตินะครับรวม ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ นะครับ คุณอังสุมาลี ลำ
หมดสิทธิ์แล้วโม
พัดลมมีมาเพิ่ม และก็ท่านที่ท่านต่อไปผู้ที่จะนำโชคนะครับขอขอบคุณท่าน ประธานหอการ และเส้นสุดท้ายนะครับสำหรับ นายกฤษความยินดีด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด